สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิโมจิซี
เขามองผมแบบนี้นะครับ
เอช ค่ะ
ถ้า
อย่าลืมกดไลค์
ทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อย่ายั่วพี่สิ
เหมาเฝ้าเหมา เบิงไล่มือกระเบิง
เมาเมา
ป้าย ป้ายชื่อซอแอนอรดีค่ะ
อ๋อเออมีคนมือน่ะมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าอยากกันอันนี้ป้ายซื้อซัว
บอยศิริชัยแอนอรดีบอกพี่น้อง เมาเมาแล้ว อาจนารอยสิเต้นใส่มันคักคักเบิงคือตกบอลูเวลาแท้
นี่
ขอให้ปลอดฝนเด้
แป๊บหนึ่งเด้อกำลังจะไปเด้อครัวหมอลำใจเกินร้อย
อ ปากเกร็ด นนทบุรีตกจ้า
ครัวหมอลำใจเกิน
ไอ้ฝนตกกายยานพอพี่น้องมันเปียกข้าวเดียวหนึ่งดอกกลับไป
อะไรอยู่ในครัวหมอลำใจเกินร้อยเนาะ
แมนครับ
คือบ่ขึ้นหรอ
ไปส่งลิงนี่เออส่งลิง
อ๋อนี่เด้ เอาไปถ่ายเอาขาเขาไม่ละถ่ายเอาไป <laughs> อันนี้
เออถ่ายเอาไปเอา
นี่ไปแล้ว
ไปอ่ะ สวัสดีสาวเมืองกันทราโลม กันทะลักมายามคอยบอมือนี่เนาะมายามคอยบอนอ มาแล้วมาแล้วปักหมุดให้แล้ว ปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้วพี่น้องจิ้มไปที่หมุดเด้อ จิ้มไปที่หมุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเมาเมาก็ได้นะครับ มื้อนี้ได้เบิงแท้บอสกับซ้อมมายืนรอแล้วมายืนถาตากฝนแล้ว จัดไปอย่าให้เสียของฟาดเบาถึกใจคอยแท้ ฝนเอ้ยฝน เบิ่งบรรยากาศ ลมห่วยๆมาแล้ว
โอ้คือเป็นเย็นมากจริงๆ
แมนลมเย็นมาแล้วน้องมัดเอ้ย ไปปักตะไคร้
มาไล่ฝนซอยกัน
มาไล่ฝนซอยกันทั้งนี้แจ้งทั้งนี้มืดแหลกปื้อๆมาแล้ว ในรังมีอย่างน้อในรังมีอย่างน้อ ป้าพี่น้องไปจอบเบิ่งในรังก่อนนะมันมีอย่างนอมันมีอย่างนอ ขอให้ใจเกินร้อยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ บ้าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้พี่น้อง เอ บี Story Love Content แม่นบ่คอยอ่านถูกบ่นี่ ของเพิ่นเอามาแจกบ่นี่หรือจังใด หรือจังใดมันมีอย่างนอมีเซอร์ไพรส์อย่างพี่น้องนอ เอ บี Story Love Content บ่ มีอย่างนอมื้อนี้มีอย่างเซอร์ไพรส์นอพี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่เพิ่นมายืนแล้วบ่เคยมี นะครับเพิ่นมายืนคู่กันแล้ว จับเพิ่นหอมกันจากบาทก่อนนะเนาะ <laughs> คือยิ้มดีแท้ เก็บฝนไว้ดีๆเด้อ ยังว่าพี่น้องเอ้ยฝนสิตกบักกะบกสิลน งัวหน่อยสิออกลูกกะหามบ่ได้ครับนะครับมันอยู่ใต้ฟ้าเนาะ อดเอาอดเอาอีกมือเดียวมืออื่นก็สิได้เมื่อบานเฮาแล้วไฟไฟจ้า เอ จี Story Love Concert ค่ะอ๋อบอก คือซาแท้เครื่องเสียงเขาเล่นหกโมงแรง ค่าแต่หลับ
ทำทีละข้าง
เครื่องเสียงรอดจากนาย บ่รอดเลย ไข่แตกเบิด
ไข่แตกเบิดครับตอนนี้กำลังเฮ็ดแบบชิวๆกัน พอแล้วดึงจนขาดหมดเลยบัว
บรรยากาศหลังเวทีนะครับแคบเด้อพี่น้องทางเขาพี่น้องสีเขามาหาหมอลำโอ้ยเขาจังใดเนาะเต้นเขียวๆสังเกตเต้นเขียวๆสิมีรถเครื่องปั่นจอดอยู่หลังเวทีนะครับพี่น้องสิมีปองเขามาอยู่ข้างร้านอาหารเด้อย่างเขามานะครับจะเป็นหลังเวทีเพราะว่าทั้งหน้าเพิ่นปิดหมดต้องมาหลังเวทีจะมาทางนี้ทางเดียวตรงหลังเครื่องปั่นไฟนะครับมื้อนี้สะดวกสบายมารถใต้ดินก็ได้มารถลอยฟ้าก็ได้มารถมาเทิงบกก็ได้เทิงเรือก็ได้แล้วแต่พี่น้องสิโบกกันมาเนาะมาก่อนได้เบิงก่อนนะครับมาทีหลังอาจสิบ่ได้เบิงเพราะคนมันหลาย นะครับ